สวัสดีครับ ส.กำแพงแสนรายงานตัวนะครับ มารายงานนะครับโปรโมชั่นสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ โปรสงกรานต์ชื่นบานชุ่มฉ่ำ นะครับ มารายงานตัวนะครับ รายละเอียดโปรโมชั่น ก็คล้ายๆเดิมนะครับ เริ่มกันวันที่ สิบถึงสิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ สิบถึงสิบแปด เมษายนนะครับ คือช่วงสงกรานต์นั่นแหละครับ โปรสงกรานต์นะครับรายละเอียดโปรโมชั่นนะครับ รายละเอียดโปรโมชั่น ซื้อสินค้าครบ ห้าพัน บาท รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซื้อสินค้าครบ สองหมื่น บาท รับส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ซื้อสินค้าครบ สามหมื่น บาท รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และพิเศษนะครับ ปีนี้ให้เลยครับ ให้แบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ ให้เลยนะครับ ซื้อสินค้าครบ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ รับส่วนลดเอาไปเลยครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกกว่าทุกปี และก็มากกว่าทุกปีนะครับ กติกาง่ายๆนะครับ ก็คือ จ่ายและชำระเงินในช่วงวันโปรโมชั่นเท่านั้นนะครับ แล้วก็ใช้ร่วมกับตารางราคามาตรฐานได้ครับ ตารางราคามาตรฐานของบริษัทคือมีราคาส่งก็ใช้ได้ครับ ก็ใช้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นคือปีนี้นะครับ มีพิเศษนะครับ สี่หมื่น บาท สี่หมื่นห้าพัน บาท รับส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่าพลาดกันนะครับ ปีนี้นะครับ อย่าพลาดกันนะครับ ช่วงสงกรานต์ปีนี้เราลดชุ่มฉ่ำหัวใจกันจริงๆนะครับ สามหมื่น บาทลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองหมื่น บาทลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าพัน บาทลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เยอะมากครับ ปีนี้ลดกันเยอะมากๆนะครับ อย่าพลาดนะครับ ท่านใดที่สนใจ สินค้าส.กำแพงแสนนะครับ ไปเก็บสต็อกไว้นะครับ ไว้จำหน่ายหรือจะเอาไว้ใช้ในยามถัดไปในปีหน้าหรือปีนี้ก็ตามทีนะครับ ท่านใดสนใจ โทรเข้ามาเลยครับ โทรเข้ามาเลย ติดต่อที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า เจ็ด หก แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด นะครับ หรือ ไลน์ ไอ ดี ก็ s จุด เค ที เอส นะครับ ทักมาเลยครับ นะครับ ทักมาเลยนะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
ไร้สารเคมีประกอบ เพราะเรามันชอบธรรมชาติเท่านั้น